อ้าว เมื่อกี้ลืมกดซะแล้ว เนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่เราก็เอามา ต้มนะคะ ในน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่ ผงซุปคนอไป2ก้อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ไก่ฉีกนะคะ เพราะว่าเราไม่มีกระดูกหมูกระดูกซุป ก็คือวันนี้ก็คือเป็นเมนูล้างตู้เย็น เมื่อกี้พูดไปตั้งนานลืมกดคลิปนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เนาะ นี่น้ำซุปกระดูกหมูนะ ใส่น้ำไปครึ่งลิตรนะคะ ใส่คนอไป1ก้อนนะคะ แล้วก็ทุบหอมกระเทียมไปสัก 4-5 กลีบนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ใส่เกลือไม่ใส่ อะไรทั้งสิ้นนะคะ เพื่อจะให้ซุปคนอมันเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ โอเค อีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันใหม่ วันนี้วันทำอาหารนะ ก็อยากกินอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก็มีเส้นก๋วยจั๊บนะคะ เส้นสดนะคะ มีถั่วงอกนะคะ มีต้นหอมผักชีหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็มี หอมเจียว พริกดอง แล้วก็กากหมู แล้วก็พริกป่นแค่นั้นเอง แล้วก็น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงของเขาเนาะ เราจะต้มน้ำให้เดือดๆแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ในหม้อนี้ก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ไก่เราจะเอามาฉีกนะคะ ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีกระดูกหมูไม่มีอะไร เรามีเนื้อหน้าอกนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ ต้มให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวไก่สุกเรามาดูกันว่าข้าวเปียกยวนหรือก๋วยจั๊บญวนง่ายนิดเดียวค่ะ เนื้อไก่เราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่ลงนะคะ เนื้อไก่ลงเพื่อจะเอาไปทำการฉีกนะคะ นี่เลยนะคะ เพราะว่าเราเน้นกิน ก๋วยจั๊บญวนนะคะ ก๋วยจั๊บญวนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เวลาเขาจะขายเขาก็ จะ ทำทีละถ้วยนะคะ วันนี้เราจะทำ2ถ้วยนะคะ มาดูที่นี่เลยจ้ะ นี่ค่ะแป้ง เราเอาแป้งก๋วยจั๊บนะคะ แป้งก๋วยจั๊บ แค่2ถ้วยเท่านั้นเองนะคะ เอาไป ผ่านน้ำสักหน่อยนะคะ เพื่อให้แป้งเขา หลุดไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็เอาแป้งนั้นมา เอาแป้งนั้นไปต้มเลยในน้ำเดือดๆอย่างนี้เลยนะคะ เราจะทำแค่2ถ้วยนะคะ เพราะว่า กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวอ้วนนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ เราจะใส่อย่างนี้ไปเลยรอ อ้าวมันได้นิดเดียวเนาะเราก็เติมอีกเท่าตัวหนึ่ง เราทำแค่2ถ้วยนะคะ เพราะว่ากินมากไม่ได้เดี๋ยวอ้วนนะคะ เพราะเป็นแป้งนะคะ นี่เลยนะคะ เวลาเขาทำขายเขาก็จะลวกให้เราอย่างนี้ เขาเรียกว่าทำทีละถ้วยนะคะ ทำทีละถ้วยเราก็สลัด แป้งที่อยู่ในนี้ออกนะคะ นี่ หอมแล้วแล้วก็ เส้นนี้ก็จะใสๆนะคะใสๆเหนียวๆนะคะวันนี้ได้เส้นเล็กมา ก็เป็นตลาดเดียวกันกับที่พี่โต ซื้อผักหวานป่านะคะ วันนี้ได้ก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บญวนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพอเขาสุกเส้นเขาก็จะใสๆนะคะ สดเหมือนโจ๊กนะคะเนี่ยเส้นจะใสๆอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงกันเลยจ้า นะคะ โอเคจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วย นะคะถ้วยหนึ่ง กินถ้วยหนึ่งไม่ต้องเติมเลยนะคะ ไม่ต้องเติมเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยชึบ นี่ก็ได้ถ้วยหนึ่งพอดีพอดีนะคะเนี่ย ใสๆใสๆนะคะ ตักน้ำใส่เข้าไปเลยนี่ค่ะ กินแบบนี้เลยค่ะ นี่คือโอ้เส้นเขาใสมากเลยนะ จากนั้นพี่ตุกก็จะใส่ นี่เลย พริกไทย หอมพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ หิว หอมมากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะก็จะใส่ หอมเจียวนะคะ ใส่ลงไป ใส่ กากหมูนะคะที่เราทอดใหม่ๆนะคะ ใส่ลงไป ใส่ เวลาทานนะพริกดองนี่ค่ะ นี่นะคะใส่พริกดองไป ใส่พริกป่นไป ส่วนน้ำปลา เราก็ชิมตามชอบนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ใส่ ไก่เราก็มาฉีก เขาเรียกว่าไก่ฉีกนะคะ ฉีกอย่างนี้ ฉีกอย่างนี้ลงไปนะคะ หรือเราจะหั่นก็ได้ หั่นเป็นริ้วๆนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ ถั่วงอก เรามีถั่วงอกด้วยนะคะ วันนี้ นี่เลยจ้า นี่เห็นไหมคะ เราก็ได้ถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้วยหนึ่งเลย เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บญวนพี่ตู่ก็เสร็จเรียบร้อย เราทำเองเราก็กินเยอะๆหน่อย <laughs> นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปเลยค่ะ ไปทานด้วยกันเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะก๋วยจั๊บนะคะ โอเคค่ะ เนื้อไก่